อันนี้คือสั่งทำ
ใช่ตัวเองดีนะเราเลือกมาแบบนี้เป็นกระจกใช่ไหมคะ
เป็นกระจกครับ
ก็คือกระจกมันจะต้องเป็นขอบดำเท่านั้น แล้วก็ได้ตัวแม็กอะไรนะคะ
ใช่ MagSafe
magnet
MagSafe magnet ติดตู้เย็น
ตัวเองค่ะขอใส่เลยได้ไหมคะ
ใส่ดิ
แกะเลยนะคะ
เออสวยดีว่ะ
น่ารักไหม
อืม
เขาบอกแล้ว ก็คือ10วันนี้ถ้าจะเปลี่ยนลายก็คือมาเปลี่ยนได้เลย
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็มีประกัน
6 เดือน
ก็คือตัวเองอ่ะเลือกเอาตรงเนี้ยสีดำถูกไหมขอบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นกระจกตรงนี้
ใช่
แล้วก็เอาตรงขอบนี้ด้วยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
Ring stand ครับ
ring stand
ring stand
เพื่อที่เราจะได้ตั้งแบบนี้ค่ะ
ใช่
เออ
หรือตั้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่
หรือตั้งแนวตรงนี้ก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
และอันนี้ค่ะ ถังน้ำผึ้ง
เออนี่น่ารักแกะมาดูเลยแกะใส่เลย
เขาดู อยู่ไหนแกะยังไงอันเนี้ย
เออน่ารักดีว่ะ
แล้วเขาจะเอาไปไหนอันเนี้ยน่ารักจริงเลยเป็นถังน้ำผึ้ง แต่แล้วข้างหลังเขาเป็นโค้งลงไปแบบนี้นะ
เออ
วีนี่เด้อ เปิดถังน้ำผึ้งก่อนนะคะ ไม่เอาอันนี้เขาใช้เองเขาไม่ให้ตัวเองใช้แล้วเปลี่ยนลายไหมคะ10วัน
จะเนียนมาเปลี่ยน
ตัวเองเหมือนเขาได้โทรศัพท์ใหม่เลยค่ะแล้วถ้ารุ่นใหม่ล่าสุดออกก็คือไม่ได้แล้ว ก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ก็มาทำใหม่
เหรอคะ
เออ
ตัวเองเมื่อกี้เราไม่เห็นลายนี้
ทำไมอ่ะ
เขาสามารถสลักชื่อเราได้
ใช่เหรอ
นี่ไงสินค้านี้คุณสามารถปรับแต่งเองใส่ชื่อของคุณเลย10 วันมาเปลี่ยนไหมล่ะ
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอก็
แต่เขาชอบลายนี้นะมันสดใสดีอ่ะ
จริงเหรอ แต่จริงที่เขาจะสั่งออนไลน์ตอนแรกจะสั่งลายนี้
เออแต่อันนี้มัน
มันไม่ใช่พี่หมีภูจริงอ่ะ
อยากให้สีมันสดกว่านี้
เออสีเหลืองมันต้องสดกว่านี้
เออ
แต่เอาจริงเขาอาจจะมาเปลี่ยนลายนี้
อันนี้ก็สวย
จริงแต่มันดูไม่รู้ว่าเป็นหมีภูเหรอ
ห่างๆไม่รู้
เอาสมมติเขาใช้โทรศัพท์สวัสดีค่ะ
ไม่รู้มันก็เหมือนเป็นเคสกระจกธรรมดา
แรงแต่อันนั้นรู้เหรอไหนดูดิ
รู้ดินี่ดูเห็นเลย
สวัสดีค่ะตัวเองแล้วลายอื่นอะไรอื่นไม่สวยหรอ
เอาอันนี้แหละดีแล้วเพราะตัวเองบอกเองว่าทำไม
เพราะว่าเขาอะชอบพี่หมีภูก็จริงแต่พอเขาไปเจอพี่ออตัวจริงแล้วเขารักพี่ออตัวจริงมากค่ะ
เพราะว่าพี่อีออนน่ารัก
พี่ออน่ารักมากเพราะอะไรไหมเหตุผลเดียวเลยเพราะพี่อีออเรียกตัวเองเข้ามากอด
แล้วก็ทำท่าไง ไม่ใช่แบบกอดอ่ะ
เออใช่ค่ะอย่างนี้
เออไหนทำไง เออเออเออใช่ใช่
เกิ ดเด้
เออ
ตัวเองจริงๆตัวเองเหมือนพี่อีออนะ
ทำไม
ช้า
อันนั้นง่วงละ แต่พี่อีออนเขาง่วง